ข่าวลือสโตนเฮนจ์ถูกสร้างโดยเอเลี่ยน เฮ้ยจริงเหรอวะ คอมเมนต์บอกผมว่าแล้วมันเป็นเรื่องจริง เฮ้ยเฮียจริงเหรอวะ เฮ้ยแบบนี้ต้องไปบอกเพื่อนแล้ววะ เฮ้ยมึงรู้เปล่าสโตนเฮนจ์ถูกสร้างโดยเอเลี่ยนนะเว้ย
มึงจะบ้าเหรอ ตอนนี้นะถูกสร้างโดยคนกัมพูชานี่มึงไม่รู้เหรอ ถ้ามึงไม่เชื่อกูอ่ะมึงลองไปถามพี่เอิร์ธป.3/1
เฮ้ยไหนใครเอิร์ธวะ เอิร์ธป.3/1อะ กูเองมีอะไรเปล่า เฮ้ยไอโอมันบอกว่าคนคแมร์เป็นคนสร้างสโตนเฮนจ์นะจริงปะวะ มึงก็อย่าไปเชื่อมันเยอะ คนคแมร์เป็นคนสร้างสโตนเฮนจ์เลยนะเธอโหน่งชาชาเป็นคนสร้าง ถ้ามึงไม่เชื่อกูนะ มึงไปถามเลย ไอ้ฟิล์ม3/2คนอินเดียเป็นคนสร้างเฮียไม่เชื่อกูเหรอน่าไปถามไปน้อยไอ้3/5ไอ้ยูมันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง เราไปถามไอ้ฮอล3/7ดูซิ ไม่ใช่มัน100%ไม่เชื่อเราไปถามไอ้น็อต3/8ไม่ใช่ไม่ใช่เราไปถามไอ้ใจแอน3/9อ่ะ ไม่ใช่เราไปถามไอ้กิ่งดูอ่ะ
ไม่น่าจะ
もう知らない。
นั่นเด็ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไปถามนั่นเราไปถามนั่นไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนสร้าง
โอ้ย